สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลย
วินนี่ครับ
ครับผมสตางค์ครับ
วันนี้เรามาจับรางวัล
ครับผม
ไงครับ
ครั้งแรกเลยยังไม่เคยมางานกับฟุตบอลเลยใช่ความจริงชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วครับผมก็ วันนี้ลุ้นเหมือนกันว่าใครจะได้ไปเห็นเขาบอกว่า1ใน34ล้านใบเลยนะใช่ครับผมก็ รอดูว่าผู้โชคดีจะเป็นใครครับ
วินนี่ครับ
เช่นกันครับก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ก็เป็นงานแรกก็อยากรู้ว่าผู้โชคดีคนไหนจะได้รับรางวัล 6 ล้านบาทจากไทยรัฐไป
เราเนี่ยปกติบอลเนี่ยเราเชียร์อยู่แล้วมะเรา
ครับ เชียร์ครับดูบอลอยู่แล้วยูโรที่ผ่านมาก็ดูครับผม
แล้วเป็นไงทีมที่ชนะนี่ใช่ทีมในใจเราบ้างหรือเปล่า
ใช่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 เชียร์สเปนเนี่ยคือผมอะดูบอลสเปนอยู่นะผมเชียร์เรอัลมาดริดครับผมแล้วก็เลยเชียร์สเปนด้วยครับ
วินนี่ครับ
ถ้าเกิดว่าที่เราดูคุ้นเคยที่สุดก็เป็นอังกฤษครับผม ครับผม แล้วก็ถ้าทีมที่ชอบก็คืออยู่ในอังกฤษด้วยคือแมนซิตี้ครับผม
โอเคก็คือถือว่าวันนี้เราก็แบบอ๋อได้มาดูว่าแบบผู้โชคดีเราเคยสักครั้งมาแล้วแบบลองส่งดูบ้างอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเคยไหมไม่เคย
ยัง ไม่เคยเลยยังไม่เคยเรื่องโชคนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่กุดดวงกุด
อ่า
ครับ
นี่ครับ
ไม่เคยเหมือนกันครับ โอ้โห ถ้าคนนี้ดวงกุ่นนี่ผมนี่คือ โอ้โห
ถ้างั้นก็วันนี้อาเธอก็แบบไอ้ฝากยินดีกับแบบผู้โชคดีที่แบบอาจจะได้ด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมก็วันนี้ก็ถ้าสามสามสิครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ฝากยินดีด้วยถ้าใครได้รางวัลไปนะบอกเลยว่าโหโชคดีจริงๆก็ขอให้นำรางวัลที่ได้ไปเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วกันนะครับผม ยินดีด้วยครับ
เช่นกันครับก็ ขอให้คนที่ได้รับรางวัลไปนะครับ ก็นำไปใช้ เพื่อประโยชน์สูงสุดเช่นกันครับผม
งั้นเราขออัปเดตกันหน่อยอ่ะล่าสุดเพิ่งผ่านไป
ครับ
fan con ครับผม VR เป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็โอ้โหเพิ่งผ่านไปทีที่แล้วเองมันหมาดนี่เลยก็โหจริง happy มากครับผมก็สองรอบนะทั้งสองรอบเลยก็หลังจากเสร็จอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีไปเอเชียทัวร์ด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะไป เดือนหน้าเนี่ยก็คือ14กันยาครับผมก็ไปที่โฮจิมินห์ครับผม
วินนี่ครับ
ครับผมก็ ทุกคนก็ผ่าน แฟนคอนไปได้นะครับ ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ ก็ดีใจที่แฟนๆแบบชอบชื่นชมอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อย่างที่บอกมีเอเชียทัวร์ก็ฝากติดตามที่ต่อๆไปที่จะไปด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ สองคนเนี่ยถือว่าน้ำตานองเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นยังไงครับความรู้สึกยังไง
เฮ้ยความ
ก็
ภูมิใจเลยไง
จริงไม่ได้อยากร้องครับแต่ว่าเห็นเขาร้องกันหมดเดี๋ยวไม่ in trend ครับก็เลยร้องซะหน่อย <laughs> ครับ
เอ้ย หรือไง
ผมก็ตื้นตันครับ แบบว่าเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นบนเวทีอะไรเงี้ยครับผมก็ทุกคนก็ดีใจดีใจแล้วก็ ประทับใจแล้วกันใช้คำนี้ประทับใจตื้นตันแล้วก็มันก็ร้องออกมา เพราะว่าเป็นความรู้สึกที่ดีครับ เป็นความรู้สึก
วินนี่นี่แบบค่อนข้างแบบ sensitive นิดนึงเนาะเพราะแบบขนาดว่าแบบแค่ฟังเพื่อนเนาะ
ใช่ ใช่ฟังมาร์คเล่าอ่ะผมจำได้มาแล้ว
วางมือดีกว่าน้ำตาเรามาแล้วทันที
เอ๊ะอันนี้ ครับผม ครับ
แล้วสตางค์แล้วครับยังไง
ครับ ความจริงก็ไม่ได้เตรียมใจไว้เหมือนกันนะแต่ว่าด้วยโอ้โหแบบบรรยากาศมันพาไปเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเหมือนกันเพราะตอนแรกอะก็พูดไปเลยว่าขอโทษด้วยนะครับคอนเสิร์ตนี้ไม่ร้องไห้แน่นอนแต่ว่าก็ด้วยบรรยากาศแล้วก็แบบว่าพอเราเหมือนแบบว่าอยู่กับต่อหน้าทุกคนเงี้ยมันก็โอ้โหมันก็บรรยากาศมันพาไปเนาะมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นแหละครับ
ก็คือประโยคที่เราพูดบนเวทีก็คือค่อนข้างที่จะแบบกินใจแฟนๆเหมือนกันนะ
ครับผมโอ้ยจำไม่ค่อยได้แล้วพูดอะไรไป <laughs> เขิน ครับ
แล้ววินนี่ครับ
จำไม่ได้ครับ
เพราะเราร้องอยู่อะเนาะใช่ไหมแล้วคืออันเนี้ยครับแฟนๆเขาก็ยังแบบติดตามว่าแบบหลังจากนี้เราจะมีแบบผลงานยังมีผลงานอะไรให้แฟนติดตามอยู่บ้างไหม
ครับผมก็อย่างที่บอกเลยครับผมเดี๋ยวมี VR ครับผม VR Forever Fan Con ครับผมที่จะเป็นเอเชียทัวร์ครับผมก็เดี๋ยวจะไปในหลาย ๆ ที่ครับผมก็เราเจอทุกคนครับผมฝากด้วยครับ
วินนี่ครับ
ฝากด้วยครับเช่นกันครับก็ฝาก VR Asia Tour รอติดตามว่าพวกผมจะไปไหนกัน
แล้วอันนี้เราขอยินดีเขาหน่อยว่าเพลงคู่ของเราสองคนนะ2.4
อ่า
ล้านแล้วนะ
ครับ ครับผมก็โหขอบคุณทุกคนมากครับผมก็ ดีใจเนาะแบบว่าเราทำผลงานออกมาแล้วก็มีคนชื่นชอบนะครับผมก็เต็มที่มากๆครับเพลงนี้ก็อย่างที่บอกมีการเต้นไปตอนแรกก็ตื่นเต้นนะแต่ว่าพอแบบทำออกมาแล้วหลาย ๆ คนก็แบบชอบแล้วก็หายเหนื่อยครับ
วินนี่ครับ
หายเหนื่อยครับเป็นคำนี้เลยว่าหายเหนื่อยเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็มัน แฟนๆชื่นชอบกันมากๆก็ดีใจครับผม
โอเคว่าแฟนๆก็ยังเฝ้ารอว่าจะมีสักเพลงไหมที่แบบวินนี่แต่งท่อนแรปแล้วก็แบบมีสตางค์ร้อง
รอติดตามครับรอติดตาม
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ